ครั้งหนึ่ง ฉันก็เคยไปแอบดูครูเอมิลี่ที่โอสถศาลา ที่เขากวาดต้อนเด็กๆยากจนให้มาเรียนหนังสือกัน ภาษาอังกฤษดูจะไม่ยากเย็นเกินไปนะ แต่เวลานั้นพ่อกลัวจะไปเข้ารีด เลยไม่ให้ไปเรียนกับเขา
เพลานี้ ลำจวนอยากทำอันใดก็ทำเลยนะพี่จักหาทางให้
พี่ฮุนช่างเป็นเพื่อนแท้ของฉันจริง
ลำจวนก็เป็นเพื่อนแท้ของพี่เช่นกัน
พี่ให้ฉันทำตามใจปรารถนาทุกอย่าง แต่สิ่งที่ใจพี่อยากทำ พี่กลับไม่ได้ทำ
พี่ก็ทำอยู่นี่อย่างไรเล่า
วัดครั้งสมัยกรุงเก่า สวยกว่านะพี่ อรชรอ้อนแอนอ่อนช้อยพริ้งเพรา ปราณีละเอียดละออ ประดับประดาด้วยสิ่งละอันพันระน้อยกระจุกกระจิก
หากเจ้าเปรียบวัดกรุงเก่าดังผู้หญิง เช่นนั้น วัดแผ่นดินนี้ก็คงเหมือนผู้ชาย ที่มีความแข็งแกร่งทนทาน บึกบึนมั่นคง และมีเลือดจีนผสมอยู่ด้วยมองเห็นได้
จริงด้วย
พี่วาดไว้ให้ลูกดู ลูกจะได้เห็น ใครจะรู้ว่าในยุคของลูกเรา วัดจะเปลี่ยนแปลงหน้าตาเป็นอย่างไรอีก และใครจะรู้ ว่าเราจะได้กลับบ้านหรือไม่อีกสักหน่อย พี่อยากจะย้ายไปอยู่กลางเมือง เผื่อเรามีลูกจะได้มีพื้นที่ที่กว้าง แล้วก็โปร่งโล่งกว่านี้
เราจะมีลูกชายหรือลูกสาวกัน
หากเป็นลูกสาว พี่อยากให้ชื่อจีนว่า ยี่หลาน
มีหลาน
แปลว่าจำปี หมายความว่าคุณธรรมสูงส่ง
จำปี มีหลาน ไพเราะมาก แล้วหากเป็นลูกชายเล่า
ไม่ต้องคิดเลย พี่จะให้ชื่อไทยว่า
เจ้าเฉ
เจ้าเชก
ก